ค่ะ แล้วก็นำอ่า เคลใบหยิกของเรานะคะ ออกมาวางหน้าบ้านนะคะ เพื่อรับแสงแดดนะคะ ที่ แดดจ้าอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เขายังเล็กๆอยู่นะคะ เราก็จะมาวางไว้หน้าบ้าน แต่ไม่ให้โดน แดดโดยตรงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ชานหน้าบ้านนะคะ ค่ะ เรามาดูกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ตกลงว่าเคลใบหยิกนะคะ ใช้เวลาสองคืนนะคะ ในการงอก ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็มาดูได้นะคะว่าอ่าเขา ได้เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาวางไว้ข้างนอก แล้วเราก็ต้องดูน้ำด้วยนะคะ น้ำ ยังคงมีหล่อเลี้ยง ฟองน้ำอยู่นะคะ เราก็จะวางอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มาดูกันทุกๆวันนะคะว่า เคลมีการเจริญเติบโตยังไงนะคะ ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ แล้วเรามาติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะ ว่าเคลเขาจะมีการเจริญเติบโตยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ